ก็สวัสดีทุกคนท่านนะ เราก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิม เช่นเคยเลยนะผมนะ วันนี้มาจัดอันดับ 10 อันดับมือถือราคาที่ไม่ถึง 5,000 บาทนะผมเนาะแต่มีรุ่นอะไรบ้างเราไปดูกันก่อนเลย แต่ว่าเราจะไม่เจาะสเปคแบบลึกเลยเราไม่เจาะเลยนั้นเนาะเราจะบอกแค่ กล้อง CPU แล้วก็Android เวอร์ชันเท่าไหร่เนาะโอเค ลุยเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมเนาะอันดับที่ 10 เป็นของตัว realme C51 นะครับผมนะ ก็ตัวนี้บอกเลยว่าโดดเด่นมาที่หน้าจอที่ความใหญ่มาอยู่ที่ 6.74 นิ้วเลยเนาะอัตรา refresh rate ตัวนี้ให้มาที่ 90 เฮิรตซ์นะผมนะ panel ของหน้าจอเป็นHD Plus นะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Android 13 นะครับผมโอเคแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมเนาะกล้องหน้าเนี่ยฮะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล บวกเลนส์เสริมอีก 2 ล้านพิกเซลนะ ที่บวกอีกเลนหนึ่งอีกเลนส์เสริมอีก 2 ล้านพิกเซลนะผมใช่ไหม ตัวนี้ข้อเสียเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับผมนะจะบอกให้หมดทุกอย่างก่อนแล้วค่อยบอกข้อเสียเนาะโอเค แล้วก็อันดับที่9ครับผมเนาะผมคัดมาอย่างดีเลยคือตัว Infinix Hot 30 นะผมเนาะเน้นย้ำนะครับ Hot 30 ไม่มี i ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเนาะ ตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอความใหญ่ที่ 6.78 นิ้วนะครับผมเนาะความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับผมนะก็ ตัวนี้CPU เพื่อเป็นของMediaTek Helio G88 นะผมนะ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังนะครับผมเนาะให้ความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็บวกเลนส์เสริมมาด้วยนะครับผมใช่ ก็ 2 ล้านพิกเซลนะครับผมกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอม Android เป็นเวอร์ชัน13 นะ ปัจจุบันน่าจะอัปเดตเป็น 14 ไปแล้วใช่เนาะ ก็ต่อไปไงวันแล้วผมจะไม่ขอเจาะสเปคลึกนะ โอเค ต่อไปอันดับที่ 8 นะครับผมเนาะตกเป็นของ Tecno Smart 10 นะครับผมเนาะบอกเลยว่าตัวนี้ครับ หน้าจอเป็น IPS LCD นะครับผมนะ ความใหญ่ที่ 6.6 นิ้วนะครับผมpanel ของหน้าจอความละเอียดนะครับผมเป็นFull HD Plus นะครับผมใช่อัตรา refresh อยู่ที่ 90 Hz CPU ใช้เป็นของ MediaTek Helio G37 นะครับผมเนาะตัวนี้บอกเลยกล้องหลังครับผม 50 ล้านพิกเซลเลนส์เสริม 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอม Android 12 ครับ ก็ต่อไปอันดับที่ 7 นะครับผมเนาะก็ตกไปของ ZTE V50 เนาะตัวนี้บอกเลยว่าโดดเด่นมาที่หน้าจอให้ความละเอียดมาที่เป็น Full HD Plus นะครับผมเนาะความใหญ่ที่ 6.6 นิ้วเลย ก็เท่ากับตัวเมื่อกี้เดะๆเลยนะครับผมเนาะอัตรา refresh rate ก็เท่ากันครับ60 เฮิร์ตซ์ 90 เฮิร์ตซ์นะครับผมเนาะ ส่วนตัว CPU อาจแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมเนาะก็ ใช้ CPU เป็นของ Unisoc T606 เนาะตัวนี้บอกเลยว่า กล้องหลังครับ 50 ล้านพิกเซลเลนส์เสริมอีก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าตัวนี้แหวกแนวกับรุ่นเมื่อกี้ก็กล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมตัวนี้ Android 13 เนาะ ปัจจุบันอันนี้ไม่รู้ว่าอัปเดตหรือยังนะ อันนี้ไม่รู้นะ โอเค อันดับที่ 6 นะครับผมทุกคนก็ตกไปของ Samsung Galaxy A05 นะผมเนาะบอกเลยว่าตัวนี้ เป็นมือถือ 4G เนาะแล้วก็ CPU ตัวนี้ให้มาที่MediaTek Helio G85 เลย ก็ถือว่าแรงไหมก็ แรงนะ ใช้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมเนาะตัวนี้ให้หน้าจอใหญ่มาที่ 6.7 นิ้ว เป็นหน้าจอเป็นIPS LCD เนาะความละเอียดเป็น HD Plus นะครับผมนะ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมเนาะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับผมใช้แล้วนะตัวนี้เป็น Android 13 ตอนเปิดตัว ปัจจุบันเป็น Android 14 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมใช้อยู่ก็เลยรู้นะครับผมนะ ตัวเนี้ยกล้องหลังเนาะ50 ล้านพิกเซลบอกอย่างเมื่อกี้ แล้วก็เลนส์เสริมครับอีก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าอีก 8 ล้านพิกเซลนะ ก็ไม่ต้องห่วงครับซัมซุงเขาอัปเดตให้ตลอดอยู่แล้วนะ ปัจจุบันก็ยังอัปเดตอยู่นะครับนะ ต่อไปเลยแล้วผมเป็นอันดับที่ 5 นะครับผมเนาะตกไปของ Nokia C32 นะครับผมเนาะตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอความใหญ่เนาะ 6.5 นิ้วนะครับผมเนาะเป็นหน้าจอ panel เป็น IPS LCD เนาะความละเอียดเป็น ตัวนี้นะผมหน้าจอให้ความใหญ่ไปที่ 6.7 นิ้ว ใหญ่มาก ใช่แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมตัวนี้รองรับการชาร์จไวสูงสุดเลยที่ 33 วัตต์ ใช่ใช้อยู่พี่สาวผมใช้อยู่นะCPU บอกไปยังเมื่อกี้เนาะเป็นของ MediaTek Helio G88 นะผมเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวแรม8เนาะ ขยายแรมได้อีก8ก็กลายเป็นแรม16แต่ว่าไม่ต้องเปิดขยายหรอกเพราะว่ามันก็ลื่นของเขาอยู่แล้ว ใช่แล้วก็ตอนนี้เป็นAndroid 14 ไปแล้วนะครับผมโอเค แล้วก็ไปอันดับที่2นะครับผมเนาะก็ได้แก่ Infinix Smart 9นะผมหมอบอกเลยว่าตัวนี้โดดเด่นมาที่หน้าจอนะผมว่าให้หน้าจอความใหญ่มาที่ 6.7 นิ้วนะครับผมเนาะอัตรา refresh ของเครื่องนี้เนาะอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับผมโอเคแล้วก็ตอนนี้เป็น panel แบบHD Plus นะครับผมเนาะ น้ำหนักเบาด้วยตัวนี้เป็น Android 14 นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ใช้ CPU เป็นของ MediaTek Helio G81 นะครับผมเนาะ ตัวนี้ Type C นะครับผมเนาะ ตัวนี้บอกเลยว่าให้มาที่แรม8นะครับผมไอแรม3ขอโทษด้วยเมื่อกี้ครับแรม3กล้องหลังเนี่ยบอกเลยว่าให้กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับผมเนาะแล้วก็บวกมาด้วยเลนส์ AI อีก1เลนเนาะส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผมใช่ ตัวนี้เนี่ยมีรูแจ็ค 3.5 มาให้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไว 10 วัตต์ก็ ชาร์จธรรมดาแล้วกัน 10 วัตต์ครับใช่ อันดับที่1นะครับผมตกเป็นของ Infinix Hot 50 5G ครับผมรุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆในตอนนี้นะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวบอกเลยมีขายด้วยนะผมเนาะเนาะตัวนี้เนี่ยInfinix Hot 50 5G นะครับผมเนาะตัวนี้เนี่ยใช้ CPU เป็นของMediaTek Dimensity 6300 ตัวนี้บอกเลยว่าแรงโคตรๆ5G ด้วยเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นในที่ผมยกตัวอย่างมานะครับผมเนาะว่าเป็น 5G ด้วยนะครับผมนะส่วนสเปคตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นเป็น IP54 ด้วยเนาะ อันนี้เราไม่เจาะลึกนะขอแบบพื้นฐานก่อนเพราะว่าเพิ่งทำตัว Hot 50 ไปเอง นะหรือเปล่าวะเพิ่งทำไปเองนะครับผมเนาะ ก็เรามาบอก ความคุ้มค่าของมันเลยแล้วกันรุ่นนี้เนาะ ก็ตอนนี้ใช้ CPU เป็นของMediaTek Dimensity 6300 คือโคตรแรงแล้วก็ 5G ด้วยเน้นย้ำครับ 5G นะ ตัวนี้เนี่ย ความคุ้มค่า ของหน้าจอใหญ่ 6.7 นิ้วก็เท่ากับชาวบ้านเขาแหละนะ หน้าจอเป็น HD Plus ตัวนี้ถามความคุ้มค่าอะไรด้านกล้องครับกล้องหลัง3ตัวเลยนะ คุณได้กล้องหลัง3ตัวในเรทนี้เนี่ยแถม 5G ด้วยคุณใช้บอกเลย กล้องหน้า8ล้านพิกเซลนะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มา3ตัวนะทุกคน ก็จะเลนส์หลัก50ล้านพิกเซลเลนส์ depth 2ล้านพิกเซลแล้วก็จะมีเลนส์เสริมอีกเลนส์หนึ่งซึ่งไม่ได้บอกความละเอียดนะขอโทษด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าที่บอกไม่ถึง 5,000 ครับไม่ถึงจริงๆครับใช่อันนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,155 บาทตอนนี้นะ ถ้ายังโปรโมชั่นยังไม่หมดก็อยู่นั่นแหละใช่ ถ้าใครสนใจรุ่นทุกรุ่นเลยใส่ให้ด้านล่างก็รุ่นที่รองรับ 5G นะก็จะมี ที่1ก็ตัว realme นั่นเองไอ้ Infinix ก็เป็นอะไรกับ realme มากไหมเนี่ยเราเนี่ยInfinix Hot 3 Hot 50 5G Hot 40ไม่Hot 40ด้วย 5G เหมือนกันนะ ส่วนความคุ้มค่ามันก็แล้วแต่คนที่จะใช้เนาะเพราะว่าเอาตรงๆครับผมคือสเปคก็แต่อันดับที่8 7 6 5เนี่ยมันคล้ายๆกันเลยใช่ คือทั้งแบตเตอรี่ทั้งหน้าจอทั้งอะไรต่างๆภายใน เหมือนกันเลย ต่างกันแค่ CPU นู่นนี่แล้วก็ มันไอตัวที่ Android ต่ำกว่า Android 12 เนี่ยไม่แนะนำละเพราะว่าบางครั้งเนี่ย การที่จะโหลดแอปธนาคารหรือว่าแอปที่มันเกี่ยวกับความปลอดภัยของเราอ่ะ มันทำไม่ได้นะนี่เรื่องจริงนะ คือคุณอย่าคิดว่าเฮ้ย Android เก่าฉันใช้ได้ฉันอะไรได้คุณอย่าลืมนะครับผมว่าการสูญเสียเงินไปเนี่ยโอ้เยอะนะลุงผมครับลุงแท้ๆนี่แหละ ก็เขาใช้โทรศัพท์ เขามีเงินแต่เขาไม่ได้อะไรมากไงเขาใช้รุ่นเก่า ทีนี้ก็โดนแฮ็กโดนดูดเงินหมดบัญชีไป 2-3 แสนได้มั้งลุงผมอะเกลี้ยงเลยนะ ก็นั่นแหละนะเราต้องดูว่าความคุ้มค่าว่าอะไรไหม เนาะก็อย่างที่ผมบอกไปนะเดี๋ยวเรื่องราคา เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างให้แล้วกันนะเพราะว่า คลิปมันเลย10 นาทีมาด้วยเพราะว่าจะตัดต่อลง TikTok อีกTikTok ว่าเป็นอะไรผมไม่รู้นะ ผมโดนหลายรอบมากเลยกับ TikTok เนี่ย เราเมื่อเครื่องหมายการค้า Sumet IT ก็ช่องผมมันก็ Sumet IT ผมยืนยันไปแล้ว AI ก็ไม่ให้ผมผ่าน ไม่รู้เป็นอะไร ใครดูช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากมาดูใน YouTube ด้วยนะผมนะเพราะว่าไม่ค่อยต้องมีเงินแล้วครับ YouTube มันคือจุดทำรายได้เราอะแต่ยอดวิวคือ1วิว2วิว3วิว มันแปลกๆมากช่วงนี้แต่ YouTube ผมอ่ะเออใช่ทุกคนฝากไปดูกันหน่อยนะถ้าใครดูผ่านTikTok แอปน้ำเงินแอปไหนก็ตามแต่ที่มีคลิปผมลงเนาะแต่ว่าคลิปผมลงในเว็บพนันบอกคุณด้วยผมจะได้ฟ้องจับเขาด้วย โอเคแล้วผมทุกคนทุกท่านนะก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้แล้วสเปคอาจจะไม่โดนใจพูดจาอาจจะผิด นิดหน่อยๆคือหนึ่งเลยครับเจ็บคอใช่สองไม่ค่อยสบาย สามเพิ่งลงไลฟ์มาครับใช่คือไลฟ์ทุกวันใน TikTok สองทุ่มครึ่งของทุกวันนะต้องให้โดนระงับไปค่าการขายของไป2วันวันนี้เราก็ขึ้นได้แล้วนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้นะไอคลิปหน้านะครับผมนะก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเลยหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ส่วนรุ่นไหนรองรับ 5G อะไรยังไงเดี๋ยวผมใส่ไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับผมเนาะหากสนใจเดี๋ยวลิงก์จะตามมาทีหลังเหมือนเดิมนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมก็ โอเค